จังหวัดพิจิตรก็ติดปั๊มน้ำสองตัว งานนี้เป็นงานจัดระเบียบท่อน้ำและวางระบบท่อน้ำใหม่ให้ลูกค้า งานนี้อยู่ตำบลบางมูลนาก อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร งานนี้ลูกค้าอยากให้จัดระเบียบท่อน้ำและติดตั้งปั๊มน้ำเพิ่มหนึ่งตัว โดยจากของเดิมนะครับลูกค้าก็จะมีแท้งน้ำหนึ่งใบแล้วก็ปั๊มหนึ่งตัวครับที่ไว้ใช้งาน แต่ลูกค้าเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของน้ำที่ไม่เพียงพอต่อการใช้งานภายในบ้าน สาเหตุที่น้ำไม่เพียงพอนะครับ เพราะเนื่องจากว่าพื้นที่บริเวณชั้นหนึ่งของบ้านลูกค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ เลยทำให้วางถังเก็บน้ำได้เฉพาะขนาดเล็กเท่านั้น แต่ในความโชคดีนะครับก็คือชั้นสองของตัวบ้านมีพื้นที่ว่างอยู่ครับ แล้วก็สามารถวางแท้งน้ำหรือถังเก็บน้ำได้ถึง สี่พัน ลิตร จากเดิมถังน้ำ สี่พัน ลิตรนี้นะครับจะไว้ใช้กับระบบไฟ alarm หรือไฟดับเพลิงภายในอาคารหรือตัวบ้านลูกค้าครับ แต่ข้อกำหนดของ Safety First นะครับเขาจะกำหนดให้ใช้อยู่ที่ สามพัน ลิตรนะครับ เท่ากับจะเหลือ หนึ่งพัน ลิตรที่สามารถนำไปใช้งานได้ครับ ลูกค้ามองเห็นประโยชน์ตรงนี้นะครับ ลูกค้าก็เลยให้ติดตั้งปั๊มน้ำเพิ่มหนึ่งตัวบริเวณชั้นสองของตัวบ้านครับ โดยชั้นสองของตัวบ้านนี้นะครับก็จะไม่ได้ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะครับ จะเป็นระบบสำรองซะส่วนใหญ่ โดยหลักๆ แล้วเราจะใช้ปั๊มที่อยู่บริเวณชั้นหนึ่งเป็นส่วนมากครับ หรือเป็นประจำเลย เอาไว้แค่ในกรณีที่ชั้นหนึ่งมีปัญหานะครับ หรือว่าชั้นหนึ่งน้ำหมดแท้งเติมไม่ทัน หรือปั๊มน้ำเสีย อย่างน้อยๆเนี่ยก็มีปั๊มน้ำที่อยู่ชั้นสองเนี่ยเป็นตัว support เอาไว้ใช้น้ำภายในบ้านครับ อันนี้ก็ถือเป็นความต้องการของลูกค้านะครับ เพราะลูกค้าเองเนี่ยเป็นห่วงบุคคลในภายในบ้านนะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีผู้สูงอายุซะส่วนใหญ่ทำให้เรื่องของระบบน้ำระบบไฟเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดครับ โดยระบบที่ผมติดตั้งนะครับก็จะเป็นปั๊มน้ำสองตัว ปั๊มน้ำที่วางอยู่ชั้นหนึ่งและปั๊มน้ำที่วางอยู่ชั้นสอง ซึ่งสองตัวนี้นะครับในกรณีที่ตัวใดตัวหนึ่งเสียก็ยังสามารถใช้ปั๊มน้ำอีกตัวหนึ่งเนี่ยเข้ามาทดแทนได้ครับ ซึ่งระบบที่ผมทำไปนะครับลูกค้าแทบจะไม่ต้องมาเบี่ยงวาล์วหรือสลับวาล์วใดๆเลยครับ ในขั้นตอนของการทำงานทุกอย่างเนี่ยต้องอยู่ในความปลอดภัยและก็ safety มากที่สุดครับ บ้านลูกค้าเองครับเป็นร้านขายแก๊สหุงต้ม เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ก่อให้เกิดประกายไฟเสี่ยงต่อวัตถุไวไฟ ผมก็พยายามลดน้อยให้มากที่สุดครับ เลือกใช้เครื่องมือให้เหมาะสมกับหน้างาน เพื่อความปลอดภัยของภาพรวมทั้งหมด รวมไปถึงงานไฟฟ้าที่มีสายไฟดูไม่เป็นระเบียบ และเสี่ยงต่อการเกิดกระแสไฟลัดวงจรทำให้เกิดประกายไฟเนี่ยผมและทีมงานนะครับก็พยายามทำให้ได้มาตรฐานที่สุดเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าในระยะยาวครับ ร้านลูกค้าจะชื่อจินดาแก๊สนะครับ ร้านจินดาแก๊สถือว่าเป็นร้านที่มาตรฐานแก๊สหุงต้ม เพราะว่าเจ้าของร้านเองก็มีความใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัย เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับท่านใดที่อยากได้แก๊สหุงต้มไว้ใช้ภายในบ้านนะครับ ผมก็แนะนำเป็นร้านจินดาแก๊สอยู่อำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตร เพราะผมเองก็เชื่อว่าทางร้านเองมีมาตรฐานความปลอดภัยเกี่ยวกับระบบแก๊สหุงต้มภายในบ้านที่สูงและไว้ใจได้แน่นอนครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยสามารถโทรมาสอบถามหรือ inbox เข้ามาคุยกันได้ครับ